เฮ้ย เอมี่แย่แล้ว ทุกคนครับ คนเดียวที่ช่วยพวกเราได้ครับ ทุกคนช่วยกันเรียกครับ สไปดี้ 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 อิเล็กโทรครับ อิเล็กโทรครับ กราบนะฮะ สไปดี้ไปเตะบอลก่อนเถอะนะไปเตะบอลเถอะแค่ตัวแค่นี้ เอาให้โตขอตัวจริงดีกว่า ทุกคนครับ เอมี่ ของเราตกอยู่ในอันตรายและทุกคนก็ตกอันตรายด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้บริหารทุกท่านครับแขกผู้มีเกียรติช่วยกันตะโกนดังเรียกสไปดี้ผมหน่อยครับ 1 2 3 สไปดี้ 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 ปรบมือดังๆให้กับซีและเอมี่ครับ คุณสุดยอดมากๆผมไม่คิดว่าคุณจะไปตีลังกาแล้วมากระโดดเตะเอเล็กโชว์ต่อได้นะครับ
สวัสดีครับ อันดับแรกนะฮะก่อนจะพูดอะไร ผมขอแสดงความดีใจกับตัวเองด้วยที่ผมรอดปลอดภัยลงมา
ครับปรบมือดังให้กับซี ศิวัฒน์อีกหนึ่งรอบครับ
มันมองไม่เห็นเลย
เพราะตอนแรกที่เขาบอกสคริปต์ว่า
มองไม่เห็นจริง
เดี๋ยวซีจะห้อยหัวลงมาผมก็คิดว่าก็คงจะมาจากตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยมาอีกแล้ว spiderman ดึงลงมาเฮ้ยน้องชายผมเก่งอยู่แล้วแต่คุณลงมาจากชั้น 5 คือนอกจากไม่คิดเรื่องงานแล้วชีวิตก็ไม่คิดเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผมคิดว่า คือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับผมเหนื่อยนะผมมนุษย์นะฮะ
ครับเอาน้ำเปล่าให้ซีและเก้าอี้มาดีกว่านะครับ
คื อผมว่าทุกคนเนี่ยมีความฝันหมด
ครับ
การเป็น spiderman เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะที่ผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยอยากจะเป็น
ครับ
บางคนเนี่ย บอกว่าทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จแล้วเขาบอกว่าจะไม่มีความสุข
ครับแป๊บนึงให้ผมไปรอข้างล่างเวทีถ้าจะสวีทอย่างนี้ครับเชิญครับ
แต่ผมว่า เดี๋ยวนะพี่ อะไรนะฮะ
เขาเช็ดอยู่ อ่ะต่อ
คือการ ช่างมันเถอะผมพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
เอายาดมดีกว่าไหมคะยาดม
มันเหนื่อยจริง
ไหมคะยาดม
มันเหนื่อยจริงครับ
มันเหนื่อยจริงถ้าเมื่อกี้ได้ดูนะฮะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ผิดคิวนะครับ
ครับ
แต่มันมองไม่เห็นจริงๆคือมันเปรียบคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามันเหม็นขนาดไหนมันเปรียบเสมือนกับว่าเอารองเท้ามาใส่ที่หน้าอะไรประมาณนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้นเลย
สิบปากว่าไม่เท่าตา
อันนั้นมันคือกลิ่นหายใจลมหายใจของตัวเองหรือเปล่า
ครับ
ก็เป็นว่าดีใจครับดีใจมากๆเลยที่ได้ที่เป็นเกียรตินะครับต้องขอขอบคุณทางโซนี่มากๆเลยนะครับที่ให้ผมมาได้ทำกิจกรรมที่เสี่ยงตายขนาดนี้นะฮะ
เอมี่ครับตอนซีบอกว่าเขาจะเป็น
ค่ะ
spiderman เอาแค่บอกว่าเขาจะได้เป็น spiderman รู้สึกยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเราก็เป็นแฟนของหนังเรื่องนี้แต่ตอนนั้นนะเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะมาจาก
ห้อยหัวลงมา
คือก็รู้ว่ามีแต่ว่าก็คิดเหมือนคุณพี่อะว่าแบบ
ครับ
แค่นี้
คงมาแบบประมาณนี้
โซนี่เขาก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าให้หวย
อย่า
อ๋อแหละครับ
คุณมีการซ้อมแต่ว่าเขาไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอุ้ย
และเห็นความสามารถและนี่คือครั้งแรกที่คุณได้เห็นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงประทับใจหรือภูมิใจกับน้องชายผมขนาดไหน
ตอนแรกก็แบบตายแล้ว ก็รู้สึกเสียว
ตอนแรกตายแล้ว
ยังครับยัง
ไม่ใช่ หมายถึงว่าแบบรู้สึกลุ้นไปด้วยแต่ว่าก็ดูแบบเขาจะไม่ทำอะไรถ้าเขาไม่มั่นใจ
ครับ
นะคะเขาก็เลยถ้าเขารู้สึกว่าโอเคถ้าเขาทำก็แสดงว่าเขาเต็มที่เขามั่นใจ
ครับ
ซีผมตามอินสตาแกรมคุณบ่อยมากแล้วคุณก็จะมีคิวบู๊ของคุณเอามาโชว์ให้ดูเพราะการเป็นคิวบู๊น่ะพระเอกกว่าจะเล่นได้ขนาดนี้ไอเตะ720เนี่ยยากมากนะครับคือหน้าหล่อๆอย่างนี้พลาดไปมีเบี้ยวได้นะฮะแต่คุณก็เล่นสั้นของคุณเองด้วย
ขอบคุณครับ ครับ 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 ครับ
ตอนที่เขาบอกว่าต้องมีห้อยโหลงมาตอนนั้นมีการฝึกซ้อมยังไงครับ
ก็ไปซ้อมสลิงครับแต่ตอนซ้อมมันไม่ถึง1ชั้นนะครับ ตอนซ้อมมันเตี้ยๆแค่นี้เองพี่
เอาแค่นี้เองขำสบายๆเลยนะฮะ
แค่นี้เอง โอ้ยสบายเขาบอกว่าให้โรยสลิงแบบ
สบาย
spiderman เลยเอาสิสบายอยากเป็นอยู่แล้วเลย
ครับ
ชอบเขาชอบเขาชอบ
ดีใจมาก เอาชุดให้ใส่ถึงบริษัทเลยนะ
โอ้ย happy เลยนะฮะ
เอาชุดมาเลยนะจากอเมริกาเลยนะครับโอ้โหมาใส่ให้ถ่ายมีความสุขมาก
ครับ ครับ แล้วของดีด้วยอ่ะ
ส่งให้เพื่อนดูใหญ่เลยเป็น spiderman แล้ว
ได้ไง
ไม่ได้พูดสักนิดเลยว่าจะให้โรยตัวลงมา5 ชั้นนะฮะ
ครับ แล้วรู้เมื่อไหร่ข่าวดีที่จะลงมาจากชั้น5ครับ
ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรมีความสุขเนี่ยอันนี้อำเล่นนะฮะอำเล่นก็ตั้งใจนั่นแหละตั้งใจที่จะทำให้ทุกท่านนะฮะผมเชื่อว่า
ครับ
The Amazing Spider-Man ภาค 2 นี่เชื่อว่าแฟนๆเนี่ย คงจะติดตามเรามานานแล้วเมื่อมีการ เปิดรอบ press เนี่ยผมว่าทางโซนี่ก็ตั้งใจจะมอบความสุขให้นะฮะ
ค่ะ
อย่างหนึ่งที่อยากไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าท่านผู้เกียรติทุกท่านที่อยู่หน้าที่แห่งนี้นะครับก็คงอยากจะให้เห็นแล้วว่าเป็นความอลังการและความตั้งใจที่จะมอบให้นะครับ
ใช่ ใช่ เอมี่
เราก็ตั้งใจเหมือนกัน
ค่ะ
ช็อตเนี้ยไปขอพี่ๆสื่อนะช็อตที่ห้อยลงมาแล้วหมุนนะลงมา
คือ
เอาไปออกงานของคุณนะเขามันเป็นอะไรที่
อ๋อ
Amazing สำหรับผมมาก
แป๊บหนึ่งนะพี่หมายถึงว่าแต่งงานกันแล้วให้ผมห้อยหัวลงมา
ค่ะ
ไม่ใช่เว้ยหมายถึง
แบบนี้ เจ้าบ่าว นี่พี่เจ้าบ่าวอาจจะตายตั้งแต่วันแรกเลยก็ได้นะครับ
presentation ให้เขารู้เลยว่า
อ๋อ
ให้มันมีอยู่ในนั้น
ผู้ชายคนนี้ ผ่านมาหมดแต่ว่าช็อตเมื่อกี้ผมรู้จักคุณมาเป็น10 ปีแล้วช็อตเมื่อกี้
ครับผม
ผมประทับใจที่สุด
ขอบคุณมากครับ
คุณทำได้ดีมาก
พี่พีเครู้ไหมครับว่าตอนนี้ผมอึดอัดมากเลยทีเดียว
ทำไมคะ
ชุด
เพราะผมไม่ได้มาคนเดียวผมพาน้องชายผมมาด้วยแล้วตอนนี้น้องชายผมอึดอัดมากเลยนะฮะ
ครับ เมื่อกี้น้องชายคุณลงมาทับตั้งแต่ก่อนตัวคุณลงมาอีกนะครับสี่ฮะ
คือมันเยอะไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้เยอะเต็มไปหมดเลย
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้มีคนมองหรอกนะคะแต่พอพูดปุ๊บก็เลยต้องมอง
ครับจริงๆจริงๆเปลี่ยนประเทศก็ได้นะครับเด็กอยู่เยอะครับขอบคุณมากเลยนะฮะ
ครับผม ครับ ตอนแรกไม่มีคนมองหรอกครับพูดปุ๊บตอนนี้ทุกคนมองหมดแล้วนะครับ
แกจะพูดทำไมครับตอนนี้กล้องโซนี่ซูม
ครับ
close เข้ามาใหญ่เลย
ฮะ
4K ด้วยเห็นทุก
ยินดีนะฮะผมบอกน้องชายแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วครับเฮ้ยเรียบร้อยแล้วฮะเฮ้ยบ้าน่าเกลียดพี่พีเคมานี่เหรอบ้าน่าเกลียดเล่นอะไรไม่รู้
เขาไม่ใช่คนดีเขาไม่ใช่คนดีเขาคนดีไม่ใช่คนดีเอมี่และซี
น้องพี่ไหวปะ
spiderman นี่คือหนึ่งในฮีโร่ป่ะถามจริง
ในจิตใจเลยฮะเรียกว่าเป็น favorite เลยเรียกว่าที่สุดของที่สุดของผมแล้ว
อืม อืม
เลยแล้วก็มีพี่ชายผมคนหนึ่งด้วยนะฮะพี่ชายที่ เป็นความฝันอย่างที่ผมบอกครับทุกๆคนผมเชื่อนะที่นั่งอยู่หน้าที่แห่งนี้เนี่ยคงจะมีฮีโร่ในใจ
ครับ
แล้วอยากจะเป็นนะอยากจะเป็นฮีโร่ตัวนั้นไม่ว่าจะวันเวลามันจะผ่านไปนานสักแค่ไหนบางคนอาจจะเป็นอินทรีแดงบ้างบางคนก็อยากจะเป็นตอบ้างอยากจะเป็น
อืม
spiderman บ้างอยากจะเป็นแบทแมนบ้างอะไรเงี้ยครับก็ เป็นความฝันและ spiderman วันนี้ก็ขออย่างที่ผมบอกครับขอขอบคุณบริษัทโซนี่จริงๆที่ทำความฝันของผมให้เป็นความจริงจริง
เอมี่ครับถ้าวันหนึ่งซีออกมาแล้วบอกว่าเอมี่ก่อนจะแต่งงานพี่มีความจริงอยากจะบอกจริง
มีความสุขครับ
ๆ แล้วพี่ชื่อซีพาร์เกอร์ ซีพาร์เกอร์คิดว่าความโรแมนติกของเอาจริงนะ คุณซี ศิวัฒน์ของผมเนี่ยกับพีเตอร์พาร์เกอร์คนไหนโรแมนติกกว่ากัน เอ้ยเอาละครับกล้องซูมครับโซนี่ 4K ซูมมาที่หน้าเธอครับ
ต้องคุณซีสิ
คุณซี
ค่ะ
นี่ถ้าตีแรงขนาดนี้ใช้เท้าถีบก็ได้นะ
เขาเขินเขาเขินเขาเขิน
โถซี
ครับผม
เตะกับอิเล็กโทรลงไปปึ๊กปึ๊กปึ๊กแฟนแตะแค่เนี้ย
ล้อเล่นล้อเล่นผมมีความสุขครับถึงจะเป็นความเจ็บปวดแต่ก็เป็นความเจ็บปวดที่มีความสุขครับ
ผมขอไปนั่งกับผู้บริหารข้างล่างแล้วกันนะครับ ไม่เคยหมั่นไส้ใครมากขนาดนี้มาก่อนครับ
ล้อเล่นบ้า
ทั้งสองคนครับ เดี๋ยวคุณจะมีเวลาได้ดู The Amazing Spider-Man 2 ไหม ผมอยากให้คุณดูนะเพราะได้รีวิวบอกว่าดีมากคุณอยู่
ได้ดูครับ ครับตั้งใจว่าจะดูแน่นอนจะใส่ชุด spiderman ดูด้วย
ก็คือจะไป
คุณไปถอดก่อนดีไหมคะ
ครับผม
กัน3คนใช่ไหมฮะ
จะไปกัน3คนครับ
คือมีใครบ้างคะ
มีใครบ้าง
ก็คุณน้องชาย จะเล่นทำไม เอมี่ครับ ฝากอะไรให้กับสื่อฝากแล้วบอกคนทางบ้านสำหรับแฟนๆของ The Amazing Spider-Man 2 ครับ
ค่ะก็สำหรับ